แล้วก็จะเนี่ยให้ตัวนี้มันงอๆหน่อยๆแล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย เอามือเนี้ย มือซ้ายที่ผมถนัดผมก็จะหมุน ครับก็ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ จะมาปั้นลูกกระสุนดินนะ ก็มีหนังสติ๊กแล้วก็ต้องมี ลูกกระสุน นี่ดินก็ขุดมาจากกลางนานะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องนวดมันก่อน ขุดมาเยอะเลยครับ ตุนไว้นี่ดินนานะ ค่อนข้างที่จะเหนียว โอเคเดี๋ยวไปนวดกัน ครับเราก็มานวดกันเดี๋ยวก็ เอาดินมาพอเหมาะที่เราจะปั้นนะ หนึบๆเลย ผมปั้นได้ทีละ2ลูกนะครับ เป็นบางคนเขาปั้นได้ทีละ3ลูก โต๊ะสั่นหน่อยอะ ดินมันค่อนข้างเหนียวอยู่แล้วครับ มันโกนหน่อยก็น่าจะปั้นได้เลยเนี่ย ผมก็นวดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาทำการขึ้นรูป เรียกว่าโกน ก็จะ เนี่ย ให้มันเป็นรูปร่างก่อน ประมาณนี้ครับ ก็จะโกน ให้ดินค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ ตัดไปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวครับเดี๋ยวผมจะโกนๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ ก็ นี่ขึ้นรูปไว้ ชาวบ้านผมเรียกโกนไว้นะ โกนไว้ก็เยอะแล้วเหมือนกัน ก็สุนทรีครับ ปั้นไปดู MV ไปด้วยนะฮะ พอจะหมดแล้วหนึ่งอันเหลืออีกหน่อย นั้นลองปั้นไว้2ลูกครับ นี่ อันนี้อาจจะเป็นกระดอดินมั้งเนี่ย สวนยางมีเป็นร้อยของบ้านข้างๆ เดี๋ยว จะ ตัดไปที่ตอนปั้นเลยนะครับ ก็โกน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 ไป ให้มันแบบ ใกล้ๆจะกลมที่สุดอะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพอปั้นแล้วมันก็จะกลมเอง เนี่ยเรานี้ใช่ไหมเราก็เด็ดออกมา ลูกเล็กไปเราก็เติมมาหน่อยแล้วก็ บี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 ไปเงี้ย พยายามลบเหลี่ยมที่มันเป็นเหลี่ยมให้มันกดลงไปให้มัน กลมๆมาเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ โอเคครับผมก็ โกนจนมาจนจะหมดแล้วนะดินที่ น่าจะร้อยกว่าเกือบ น่าจะร้อยกว่าได้แต่ไม่รู้ เป็นกองนะฮะ หมานอนเพื่อน โอเค เรามาปั้นกันเลย ผมจะปั้นทีละ2ลูกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้ไม่ถึงกับกลมมอง นี่ครับ ก็จะวางไว้ข้างเจ้ากระดอดินเลย วางไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บ เอาไปตากนิดนึง การตากก็จะไม่ตากให้แบบ ถึงกับแห้งขาวเลยนะเอามันมาพอ โอเค ถ้าประมาณ3ลูกได้มันก็จะไวนะครับ อย่างนี้คือเราโกนไม่ค่อยเนียนมันก็จะเป็นรอยนิดหน่อยก็ปล่อยมันนะครับ การปั้นทีละ2ลูกนะครับ ผมถนัดซ้ายอ่ะ ผมจะเอามือขวาเป็นเกณฑ์นะ แล้วก็วางไปเงี้ย แล้วมือเนี้ยก็จะแบบ ไม่ใช่เวลาเราปั้นเราห่ออย่างเงี้ยนะ ผมจะงอมันนิดหน่อย แล้วก็จะเนี่ยให้ตัวนี้มันงอๆหน่อยๆ แล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย เอามือเนี้ย มือซ้ายที่ผมถนัดผมก็จะหมุน ประมาณนี้ครับมันก็จะมีแบบ บิดไปบิดมาบ้างให้มันแบบ ไม่แบบ ไม่ไปทางเดียวมันก็จะรีนะถ้าไปทางเดียวอะ ฝืนมันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นรอย โคนไม่เรียบครับ โอเคครับก็เหลือ2ลูกสุดท้ายนะ2ลูกสุดท้ายหมาก็เห่า โฮ่งโฮ่งโฮ่ง ก็ปั่นเลย หมาเห่า มันก็อาจจะไม่แบบไม่กลมม่องเลยนะ ครับก็ประมาณนี้ ครับก็ได้ทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 14 15ให้แถวละ10นะฮะ ได้152ลูกนะครับ152ลูก ก็ลูกผมว่ากำลังเหมาะผมชอบประมาณนี้ กำลังไม่เล็กไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะ ยิงระยะ พอเหมาะกำลังดี ก็โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้กัน ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะอุ้ย สวัสดีครับผม